สื่อการเรียนการสอนออนไลน์วิชาภาษาจีน วันนี้จะมาสอนการเขียนลำดับขีดคำว่า 看书 看书 เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 看书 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 แปลว่าอ่านหนังสือ ลำดับขีดที่ 1 หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ขีดที่ 1 สอง สาม สี่ ขีดที่ 1 สอง สาม สี่ ห้า ขีดที่ 1 สอง สาม สี่ ห้า หก ขีดที่ 1 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขีดที่ 1 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขีดที่ 1 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขีดที่ 1 ขีดที่ 1 สอง ขีดที่ 1 สอง สาม ขีดที่ 1 สอง สาม สี่ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ เข้าใจหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ เข้าใจแล้ว 老师มีงานให้เด็กๆ ทำ ให้เด็กๆ เขียนลำดับขีด หลังจากนั้นให้วาดภาพพร้อมกับระบายสีให้สวยงาม เด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ส่ง老师ที่โน้ตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า 再见 再见。